ผ่านแล้ว โอ้โห เกมไม่ save ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Freddy Five Nights at Freddy นะครับ อีกแล้ว แล้วก็มาตอนนี้คืนที่3กับ4กันเลย ห้ามตาย และ Freddy น่าจะมาแล้วด้วย แล้วจะรับมือไง เกิดมาเมื่อกี้ก็ได้ไปฝึก step เรียกว่าการ warm มาก่อนแล้ว ใช่ warm โอ้แบตลดไวเกิน น่าจะยังไม่มีใครออกมั้ง
Hello, hello.
คืน 3 แต่คืน3นี่ก็
Hey, you're doing great.
ไว้ใจ Foxy ไม่ได้ด้วย
Most people don't last this long.
แค่ คืนที่ 2วิ่งมาแบบ
I mean, they usually move on to other things by now.
ไม่ได้ดูแป๊บเดียว
I'm not implying that they died. That's not what I meant.
ชิก้าหายตัวแรกคราวนี้ชิก้ามา
Anyway, I better not take up too much of your time.
แน่นอน แล้วหายไปไหน
Things start getting real tonight.
อยู่ใน ห้องครัว
Hey, listen, I had an idea.
ห้องครัว
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit,
บอนนี่ยังอยู่ เฮ้ยบอนนี่ คราวนี้ไม่มาหรอ
try playing dead.
ชิก้าน่าจะ มีบทบาทในคืนนี้ในการกวน
You know, go limp. Then there's a chance that
เฟรดดี้ก็ น่าจะเริ่มมากันแล้ว
maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
ยัง เคลียร์อยู่ยัง เคลียร์อยู่
Okay, I'll leave you to it.
ไม่ ตายนี่คือลำบาก มาก
See you on the flip side.
คืนที่6อาจจะต้องทำแยก หรือทำรวมกับ5ไปเลยดี ผมว่า6มันน่าจะมาแบบ ปิดประตู2ทาง เฟรดดี้รับมือยังไงผมว่านะ มันน่าจะไม่โผล่มาที่ประตูเหมือนเหมือนกับบอนนี่กับชิก้า มันต้องมีวิธีอะไรสักอย่างอะที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นอะไม่น่าใช่แบบ Foxy ที่วิ่งมา เห็นมันมีเห็นเขาบอกมันจะจ้องเราด้วยที่กล้องนั้นอะ เห็นในตัวอย่าง FNAF พัดอะมันขยับด้วย อยากเล่นเลย FNAF พัดอะอันนี้คือ FNAF แบบภาคแรกแหละ original อาชิก้ามาแล้ว โอเคตีหนึ่ง แบต 79% อ้าวหาย กลับไปห้องครัว ใช่ Foxy ยังไม่มาฮะ น่าแปลกใจจริงๆ บอนนี่ก็ไม่โผล่มาเลย นั่งอยู่ที่ backstage เหรอ show stage เออ show stage คืน1กับ2นี่มาแทบเป็นแทบตายคืน3ให้เพื่อนมาเนาะ หรือว่างอนที่ไม่ได้กินพิซซ่าฮะ พยายามฟังเสียงนั่นเนี่ย เสียงเปิดกล้องดังมากเลย ชิก้าไม่มาจริงดิ ตี 2แล้วนะ ตี 2กับอีก 70% บอนนี่ก็ยัง ชิก้า ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ยัง เฟรดดี้ก็ยัง นี่มันคืนแห่งชิก้าเหรอ ไม่มีใครมา อยาก AFK ทั้งคืนเลยเห็นแบบนี้ ดูแบบความไวแสง The Flash เอาวันนี้หาย ใช่ วันนี้หายแล้ว โอเคมาแล้ว ฟ็อกซี่ยัง โอเค ชิก้าหายไปไหนเนี่ย อย่าโผล่มาหลอกนะ ยัง ฟ็อกซี่ก็ยัง ใกล้ตี 3แล้ว แบต 59% โอ้ นี่ขนาดมันยังไม่มานะเนี่ย เอ๊ะ เฟรดดี้หายเหรอ หายหมดแล้ว หายหมดแล้ว ฟ็อกซี่ยังอยู่ โอเค ยังไม่หายหมดแล้วกัน หายหมดแล้ว ยังไม่มีใครเข้าใกล้เลยเหรอ ตี 3แล้วกับแบตอีก 53% พอได้อยู่ พอได้อยู่ ชึบ ยัง ฟ็อกซี่เคลียร์ ชิก้าใกล้มาแล้ว บอนนี่ยังไม่มา ชิก้ายังอยู่ เครียดกว่าลงแรงอีก <laughs> ห้ามตาย เอาหาย หายไปไหน หายไปไหน โอ้ แบตเหลือ 47% It's me อีกแล้ว ไม่สน ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ บอนนี่อยู่ตรงฮอละ ฮอปะเรียกฮอปะ มันไม่น่าใช่ฮอ อยู่ตรงโถงทางเดินแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ชิก้ากลับไปที่ dinner area ขอเธอ โอ้ย ฟ็อกซี่เตรียมวิ่งแล้ว เชื่อไหมเปิดไปอีกทีเจอ stage สุดท้าย แล้วเตรียมวิ่งมา ผมชอบฟ็อกซี่ในวันไหนแอดฟอมตี้ตรงที่มันไม่มี stage อะวิ่งก็วิ่งมาเลย ไม่ต้องมาทำให้ตกใจเล่น โอเคอยู่ตรงฮอแล้ว เขาเรียกว่าฮอเปล่า ผมจำไม่ได้ โอเค อยู่ตรง supply ตรงนี้ก็ใกล้มาแล้วเหมือนกัน ไม่มาจริงดิ ฟ็อกซี่ก็ยัง stage หนึ่งอยู่ ชิก้านี่ก็น่าจะยังแหละ มาหน่อยเถอะ จะปิดประตู ไม่มาสักที ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ โอเคยังอยู่ บอนนี่ยังอยู่ ชิก้าเตรียม แต่ยัง มีหาย เราจะปิดประตูทำไมเนี่ย อิชิก้า โอ้ รู้แล้วปิดประตูทำไม แค่ปิดผิดฝั่ง สวัสดีครับ บอนนี่นี่ก็ไม่มาเลย ฟ็อกซี่ยังอยู่ ชิก้า โอเค 27% โอ้ย กินแบตไปได้แล้ว ก็คืนที่2 เอาพิซซ่าให้แล้วไง จะมาเอาอะไรอีกฮะ เอาบอนนี่หาย บอนนี่หาย โอเค อยู่ตรงโถง ฟ็อกซี่ เฟรดดี้นี่ยังหาไม่เจอ หาวง่วงนอน ตี 5แล้ว 6 โมงเช้าเมื่อไหร่ไปนอนแน่ 22% อยากปิดประตูสองฝั่งเลย บอนนี่ก็เตรียมละ เฮ้ย เห็นตาเฟรดดี้ ชิก้าอยู่ตรงกลับไปเริ่มต้น บอนนี่มาจริงด้วย เมื่อกี้เห็นตาเฟรดดี้นะ แต่ยังไม่ต้องสน ยังอยู่อีกไกล มันต้องทำอะไรถึงเฟรดดี้จะไป เฮ้ย ไปหน่อยเถอะ ไปได้แล้ว แบตจะหมดแล้ว 12% ชิก้าใกล้มาอีกแล้ว Foxy ยัง stage 1เออ อย่ามาเลย Foxy อ่ะ โอเค บอนนี่ ปิดเลย ปิดเลย ชึบเปิดก่อน เสียวพลังงานหมด Foxy อยู่ โอเค ชิก้า Foxy ยังปกติ บอนนี่น่าจะไม่มาแล้ว เร็ว เร็ว 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า yes คืนที่ 4 คืนต่อไป ไปลุยกันเลยครับ หวังว่าจะไม่ตายนะ เริ่มมา รอสักพักหนึ่งรอก่อน แป๊บหนึ่ง ผมว่าคืนนี้แบตหมดแน่ ชิก้ามาละ เฮ้ย เดี๋ยวไวไปไหม เพิ่งกดเริ่มเกม
Oh, hello. Hey.
มาแล้ว
Hey, wow, day 4.
เอาบอนนี่หาย
I knew you could do it. Hey, listen,
โอ
I may not be around to send you a message tomorrow.
้ นี่ยังไม่ตีหนึ่งเลยนะมาแล้วเหรอ
It's been a bad night here for me.
จ้องหน้าเพื่อ จ้องเพื่อ
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did.
โอเค กลับไปแล้ว Foxy เข้า stage 1 แล้ว
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits
ไวเกิน
in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
โอ้ย หนักคืนนี้หนัก
Yeah, I always wondered what was in all those empty heads
ยังไม่มีใครมา Foxy เตรียมเฟรดดี้ยัง
back there.
อยู่
You know. Oh no.
ปิดก่อน โอเค ไปแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไม่มีใครมา ไปแล้วไง เป็นว่า Foxy ยัง โอเค ชิก้า ชิก้ายังอยู่ บอนนี่หายไปไหนอะอ๋อ บอนนี่เตรียมละ เตรียมละ ไวมาก ชิก้าก็หาย บอนนี่ยังอยู่ ยังไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมา ยังเคลียร์อยู่ บอนนี่ อ๋อ Foxy โอเค เกือบลืม Foxy โอ้เอา Foxy stage สุดท้ายแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ยัง stage 1อยู่ เปิดอีกที stage สุดท้ายแล้ว เฮ้ย โกง โกง ไอ้นี่มันโกงครับ คุณครู ไอ้นี่มันโกง เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าเปิดเข้าไปอีกทีวิ่งมาเลยนะ ยัง เปิดก่อน ชิก้ายัง ชิก้ายัง ซี่เดี๋ยวโห stage สุดท้ายไวมาก ตีหนึ่ง วันนี้มา วันนี้มา ยัง Foxy ก็ยัง โอเค ปิดประตูตอนนี้ปิดข้างซ้ายเผื่อเลย ยัง โอเค โอ้ Foxy เข้า stage สุดท้ายไวมากเลยอะ มาแล้ว โอ้ ตอนนี้ยังไม่ต้องสน Foxy เลย วันนี้ยังอยู่อีก อยู่นานนะคราวเนี้ย ไปยัง ชิก้ายังไม่มา ตอนนี้ไม่ดู Foxy เลยเนี่ย ให้มันวิ่งมาเนี่ย ทีงี้ไม่วิ่งมา โอ้ยังไม่ทันตี 3แบตเหลือ63แล้ว Foxy หายเรียบร้อย ติดกับดัก ปิ้ง เรียบร้อยเคลียร์ Foxy เคลียร์ละ ชิก้ายังไม่มา ชิก้ายังไม่มาเลยอะ อ้าวหมีหายแล้ว หมีหายแล้ว เอาอยู่นี่ อยู่แคมป์นั้น ยังไกลยังไกลมั้งนะ ไม่ teleport มาเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว มาไวเกิน ตี 2นะเพื่อน ตี 2แบต 53% Foxy ยัง ชิก้าก็น่าจะยังไม่มา ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว โอเค โอเค Foxy ไม่ลืม เฟดดี้ยังอยู่ โอเค ชิก้าอยู่ไหนเนี่ย ชิก้ามาแล้ว <laughs> จ้องตาเขม็งเลยนะมึง ชิก้าเมื่อกี้อยู่ไกลปะ ไกลแหละ อยู่ตรงเฟดดี้เมื่อกี้ แล้วเฟดดี้อยู่ตรงไหนอะที่ชิก้าไปอยู่ Kitchen ยังเคลียร์อยู่ โอเค pallet ครบ Foxy ยัง บอนนี่ก็ยัง ชิก้าก็น่าจะยัง เฟดดี้นี่ก็ไม่รู้ ดูแต่ Foxy เลยตอนเนี้ย ชิก้าใกล้แล้ว โอเค ไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมา ชิบชิบยังไม่มีใครมา เวลาปิดกล้องนะ มันจะมีเสียง รอเสียงหายไปก่อน แล้วก็ถึงเปิดกล้องใหม่ได้ไม่เปลืองพลังงาน ไม่เปลืองพลังงานแบต 30% กับตี 3โอ้โห แปลว่าอีก3 ปีที่เหลือ คือ 10% เหรอ บอนนี่ อย่ามาเลย อ้าว ชิก้า อยู่ห้องครัวแน่ Foxy ยัง วันนี้อยู่ เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ Foxy น่าจะยังไม่มาหรอกเอ้ยแต่ไว้ใจไม่ได้แป๊บเดียวมันเข้า stage สุดท้ายแล้ว ตอนนี้ประหยัดพลังงานมากๆอ่ะ โอ้โห ยังไม่มีใครมา เฟดดี้นี้เห็นรอบเดียวหายไปเลยอยู่ไหนแล้ว อยู่ในห้องครัวป้าเหมือนได้ยินเสียงในห้องครัว เป็นเสียงเพลงอ่ะคือเสียงมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ หรือฟังผิด เหมือนเป็นเสียงตัวเฟดดี้นะ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอแล้วก็ไปแล้วเหรอ มองไม่เห็น เปิดปิดประตูนั่นแหละเช็คอีกทีไม่มีก็เปิด ชิก้าไม่มาเลยนะแทบไม่มาเลยตั้งแต่คืนที่แล้วมาอยู่รอบสองรอบเอง หรือไม่ก็มารอบเดียว เฟดดี้ไม่มาจริงเหรอ foxy นี่ก็น่าจะมาแหละยังโอเคดีมาคืนเดียวเอ้ยมาทีเดียวพอ ไม่ต้องมาเยอะ ยังไม่มียังเคลียร์อยู่ ผมชอบดูแล้วเป็นบอนนี่อ่ะประตูข้างซ้ายอ่ะสีมันฟ้าไง ยังไม่มี มาแล้ว โห 82% ตายแน่แต่ตี 5แล้ว แต่ตายแน่ๆถ้ามันยังไม่ยอมไปเนี่ยไอ้บอนนี่ไปได้แล้ว ชิก้าไม่ต้องมานะ เฮ้ยบอนนี่ไปได้แล้วแบตจะหมดแล้วบอนนี่ บอนนี่ไปบอนนี่ขอร้องล่ะไปเถอะ ไปเถอะ บอนนี่ เฮ้ยบอนนี่ไม่ไปจริงดิ 4% แล้วนะ ไปเถอะ เฮ้ย ไปยัง ไม่ไปจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ 1% บอนนี่ไป ชิวชิว
What the dog doing?
ตายแน่ๆ ผมว่าผมตายแน่ๆเลย อ้าว โอ้ ใครพูดว่าตายไม่รู้ ใครพูดว่าตายเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ไว้ต่อในคืนที่ 5 นะครับ บ๊ายบาย